สวัสดีครับ อยู่กับช่องsomtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ มาขับ Grab กันต่อนะครับ เอา หนึ่งจุดเก้า Mu-X นะครับ มารับงาน Grab นะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก สี่ร้อย เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยชอ
เดี๋ยววันนี้เรา
สยามสตีล
เดี๋ยววันนี้เราจะเปิด เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดทั้ง รับงานทั้ง Just Grab Grab Car แล้วก็ Grab เอสยูวีนะฮะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยชอ
เดี๋ยว
สยามสตีล
ดูว่าวันนี้เราจะได้ลูกค้าไหม แล้วก็ เราจะ
อีก เก้าสิบ เมตรเลี้ยวซ้าย
ได้เงินกี่บาทมันจะคุ้มไหมนะครับ ถ้าเรา ออกมาวิ่งในส่วนของ เอ่อเปิดทั้งสามบริการเลยเนาะ Just Grab Grab Car แล้วก็ Grab เอส ยู วี ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะเราขับ เฉพาะในส่วนของ Grab เอส ยู วี เนาะแล้วมันมีปัญหาว่า บางทีเราต้องวิ่งหางานจนประมาณว่ามันเสียน้ำมันฟรีอะเอาตรงๆ เสียน้ำมันฟรีไป
ตรงไปเรื่อยๆอีก สองร้อย เมตร จากนั้นจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้ายมือ
ตอนนี้ก็เลยจะมาลองวิ่งดูเป็นช่วงของ เลิกงานแล้วเนาะ ห้าโมงกว่าเราก็ลองวิ่งกันดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ผู้โดยสารแล้วหนึ่งหนึ่งราย เดี๋ยว อ่าเมื่อกี้เราก็ส่งลูกค้าไปแล้วนะฮะ ลูกค้ารายแรกนะครับ ก็เดินทางมาทั้งหมดประมาณ เก้ากิโลนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปรับลูกค้าคนที่สองนะฮะ ก็วันนี้วันพฤหัสรถไม่ค่อยติดนะฮะ ถือว่าไม่ค่อยติด มีติดบ้างนะครับ เป็นบางช่วง เดี๋ยวลูกค้าคนต่อไปนะฮะ ก็ใกล้จะถึงแล้ว ลูกค้าคนที่สอง ใกล้จะถึงผู้โดยสารแล้ว จี พี เอส ขึ้นแดง ขึ้นแดงเข้มเลยนะฮะตอนนี้ บอกว่ารถติด ก็พอไปได้เนาะ แต่ว่าวิ่งไกลเลยนะฮะผู้โดยสารคนนี้ ใกล้จะถึงแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
กิโลเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์
โอเค เจอผู้โดยสารแล้ว ตอนนี้เราก็ส่งผู้โดยสารคนที่สองเสร็จแล้วกำลังจะเข้ามารับผู้โดยสารคนที่สามนะฮะ ก็
อีก เก้าสิบ เมตรเลี้ยวขวาหักศอกจากนั้นก็ถึงจุดหมายของคุณแล้ว
ก็ตอนนี้เราก็ส่งลูกค้ารายที่สามเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็น่าจะกลับกันแล้วล่ะ คงไม่วิ่ง คงจะไม่วิ่งรับงานต่อแล้วเนาะ ก็ สรุปวันนี้ก็น่าจะได้แค่ลูกค้าสามรายแล้วก็ส่วนมากจะเป็น เราเปิดเราเปิดลูกค้าไปสามโหมดนะฮะ ในสามบริการก็จะมี Just Grab Grab Car แล้วก็ Grab เอส ยู วี นะฮะก็ สาม สามรายที่ได้มาก็ เป็นลูกค้าในส่วนของ Just Grab กับ Grab Car นะฮะ แล้วก็ Grab เอส ยู วี ก็คงไม่ได้นะฮะแม้กระทั่งว่าตอนนี้เราเปิด เราเปิดขับรถ มาแล้วก็เปิดไปเรื่อยนะฮะมันก็ไม่ได้นะฮะ เหมือนกับ ไม่ค่อยมีคนใช้บริการเนาะ Grab Grab เอส ยู วี เหมือนไม่ได้ลูกค้าเลย ก็เหมือนจะ วันนี้ก็ได้รายได้ทั้งหมดก็น่าจะประมาณสี่ร้อยนะอืม ประมาณสี่ร้อยบาท ก็วิ่งไปทั้งหมดก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบกิโลเหมือนกันนะ ประมาณหกสิบกิโลอ่ะ หกสิบกิโลก็โลละ กิโลละสามบาทเนาะ สี่บาทอ่ะให้เต็มเต็มเลยสี่บาทเพราะมันสามจุดสามบาทเนาะ คิดง่ายๆก็สี่บาท สี่หกยี่สิบสี่ ก็น้ำมันประมาณสองร้อย ตัดออกเลยนะไปปลายตัดออกน้ำมันสองร้อยวิ่งได้สี่ร้อยเหลือสี่ร้อย ใช้เวลาไปประมาณสามชั่วโมง สามชั่วโมงสองร้อยบาท ก็ไม่น่า หรือใครคิดว่าไงฮะ อันนี้เราวิ่งตั้งแต่ หกโมงเนาะ หกโมงถึงสามทุ่ม แต่ถ้าใครจะมาวิ่ง รถ Grab car กับ Grab เอส ยู วี มีลูกค้าเยอะนะฮะ ต้องเป็นรถเล็กเนาะของเรามันรถใหญ่ หนึ่งจุดเก้า รถใหญ่มันใช้เชื้อเพลิงเยอะ มันไม่น่าจะคุ้มนะผมว่า แล้วก็มันสึกหรอแล้วก็เสี่ยง เสี่ยงอุบัติเหตุด้วยบนท้องถนน แล้วก็ ค่า maintenance รถมันก็สูงเนาะไม่เหมือนกับรถเล็กอย่างค่า เช่นพวกยางเนาะ ยางรถมันก็ เส้นเล็กกับเส้นใหญ่ขอบสิบ หก กับขอบยี่สิบ ราคายางก็ต่างกันเยอะ โอเคนะฮะก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้แหละก็คิดว่าคงจะไม่คุ้มแล้วเนาะถ้าเกิดเอารถ หนึ่งจุดเก้า มาวิ่ง Grab นะฮะถ้าได้วิ่งเฉพาะในส่วนแค่ Grab car กับ Just Grab เนาะไม่น่าคุ้มแต่ถ้าเป็น Grab เอส ยู วี ถ้าได้ลูกค้ามันก็ คุ้มเนาะมันก็เหลืออยู่ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละครับ หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ